สวัสดีครับวันนี้ก็อยู่ในซีรีส์ลุ้นของยามเช้าเช่นเคยนะครับ วันนี้เรามาลุ้น ดัน 125 แมลงนะครับปลดไว้น่าจะ 30 กว่ารอบนี่แหละนะครับ ตื่นขึ้นมายืนเมืองแบบนี้มีอยู่ 2 อย่างคือ <laughs> หลุดกับลงครบ <laughs> แต่กรณีน่าจะลงครบนะครับ เพราะว่าช่องเก็บของมันเพิ่มขึ้นนะ เพราะว่าตอนก่อนลงมัน น่าจะ 20-30% นี่แหละนะครับ แต่ว่าตอนนี้มัน 70% แสดงว่ามันลงครบนะครับ ก็ 30 กว่ารอบมาดูเลยว่าวันนี้เราจะ เฮงไหมนะ จะมีแหวนโผล่มาสักวงหรือเปล่าใน 30 กว่ารอบนี้นะครับ เปิดมาอยู่หน้า 5 โอ้โห ได้แหวนแล้ววงหนึ่งสบายใจแล้ว ถือว่าแจ่มนะ เพราะว่า 30 กว่ารอบนี้ค่าดันคือประมาณ 30M เพราะว่ารอบละ 1M โดยประมาณนะครับ รอบละ 1M แค่แหวนวงเดียวก็กำไรแล้วนะครับ หน้านี้ยังได้กำไรไฟบวก7อีก แล้วก็หูแวมบวก7อีกนะครับ หน้าแรกก็กำไรแล้วนะครับ จะมีอะไรให้ลุ้นอีกไหม หน้านี้มีแต่ของเดิมนะครับ ไม่มีอะไร หน้านี้ก็ รู้สึกว่าจะมีแต่ของเดิมไม่มีอะไรเหมือนกันนะครับ หน้า 3 ก็ยังไม่มีอะไรนะครับ เพราะฉะนั้นตอนนี้เราเหลืออยู่ 2 หน้าคือหน้า 4 กับหน้า 7 นะครับ ที่พอจะมีของให้ลุ้นได้ หน้า 4 ฮึบ อันนี้เป็นของแจกนะ เฮ้ย หน้า 4 เราได้แหวนอีกวงหนึ่งนะ วันนี้เราได้แหวน 2 วงนะ ถือว่าแจ่มอยู่นะ ได้แหวน 2 วงนะครับ แล้วก็ โซโซนนะครับ เลเวล 4 5 ชิ้นนะครับ ไม่มีจอขาวสมัยเลยเหรอ <laughs> หน้านี้ก็ไม่มีใช่ไหมไม่ได้ดูดีๆ ไม่มีนะ ไม่มี ไม่มี หน้าสุดท้ายแล้วครับ ได้แหวน 2 วงนะ เฮ้ย หน้านี้ได้แหวนอีก 2 วง เอาเรื่องนะ 30 กว่ารอบได้แหวน 4 วงด้วยกันนะครับ ได้แหวน 4 วง แล้วก็ประดับ บวก7เนี่ย อีก 2 ชิ้นนะครับ เดี๋ยว เช็คราคาหน่อยนึงนะครับ ให้ดูว่าแหวน 4 วงได้เท่าไหร่ ได้กำไรเยอะนะวันนี้ ผมเคยขายไปก่อนหน้านี้คือเม็ดละประมาณ ไม่ใช่เม็ดดิ <laughs> วงละประมาณ 50 กว่า M นะครับ วงละ 50 กว่า M เดี๋ยวลองเช็คดิราคาเป็นไงบ้างนะครับ อู้วงละ 60 นะ วันนี้ เราเฮงนะ ถึงจะไม่มีของใหญ่ๆนะครับ แต่ว่าก็มีของที่แบบว่า ช่วยให้เราได้เงินเยอะแล้วกันนะครับ แค่แหวนอย่างเดียวก็ได้ 200 กว่า M นะครับ ขายของทุกอย่างน่าจะได้ประมาณ 300M ได้นะครับ ก็ถือว่าแจ่มเลยนะวันนี้ กำไรเยอะนะครับ กำไร 200 กว่า M นะ ก็เดี๋ยวมา ให้ดูใหม่วันหลังแล้วกันนะครับ วันนี้ก็ต้องขอลาไปก่อน บ๊ายบาย